แม่โคจูเลย
พอรู้จะได้ สวัสดีค่ะวันนี้จะมาดูเขา ถอนกล้านะคะ
อ๋อจ้า
นะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนที่จะดำนาแล้วนะคะมีส่วนมากมีแต่คนหว่านนานมากที่จะมีคนดำนานะจะมาถอนกล้ากันนะคะ อันนี้เป็นการทำนาสมัยแต่ก่อนก็จะเป็นการ ถอนกล้าแล้วก็ไปดำนานะคะแต่สมัยนี้เนี่ยไม่ค่อยมีแล้วนะคะ มีน้อย แถวบ้านเรามีน้อยแล้วนะคะ
ก็มีวันนี้แหละไป
<laughs>
นี่เลย
อันนี้คือพันธุ์ข้าวนะคะ ถอนกล้านะคะ
กล้าถึงร้องไห้นะ
เออเออ เออถ้าเป็นภาษากุยก็ปอยสนาบนะคะ ปอยซอยืดถุง ปอยสนาบยืดถุงซอ ต้นข้าวต้นข้าวก็เรียกว่าขาวซอนะคะ อันนี้
ต้นสองไป
<laughs> ต้นสอต้นข้าว
นั่งนั่งนั่ง นั่งนั่งคุยได้จ้ะหมอ ให้แล้ว
เฮ้ย แมวเนี่ย
ไม่ลองโทษทานให้เว้ย
ไอ <laughs>
เออ นางเอกดีละหัวคุยแน่นอนว่ะ นางเอกดีละแต่พระเอกดูถึงว่าคุย เต้นเต้นที่กันเต้นว่าเกิด
อ๋อ
แต่นางเอกเขาเกิดได้
เออ
เออไม่อ่อนเลย นางเอกกันเตะพระเอกจ่าด้วยจ่าด้วย เออพระเอกเออเออเออ
<laughs>
เออนางเอกก็ ใส่ว่าแบบรับแต่ไม่นั่งคุยว่า นี่คุยกันหน้าไป
นี่ก็จะลมเย็นสบายนะคะอากาศ
แต่นั่งนี้จะบุกโตเออ เรือมาแล้ว หมอก็
ลมพัดเย็นสบายนะที่นี่
ยาว
ถอนกล้า เรียกว่าถอนกล้าโฆษณา ลมแรงนะ
ว่าได้ไหมเนาะ มันให้อะไรอื่นว่ามันให้ แต่เรา
นี่นะยา
ยามันเยอะ สิบเอ็ดเลยหรือไม่
เออสิบเอ็ดเลยเหรอ
นี่หนูว่าแฝง
ซอนเนาะสะอาดนะเนาะ
อืม
แม่ แม่ไปเที่ยวเอ้ยไปเอ้ย
เอ๊ะบทสอบสุดเด็ดนะโอ้
เอ๊ะนาตู้น่ะ
เออกัน
เออโอ้
มาสุดไรเอามาสุดไร มาสุดอะไรล่ะ
ก็แต่
ตามมา
เดี๋ยวนะไปปลาจุ่ม
บรรยากาศนะ ตาตาขนหญ้ามานะ
เต้ต่อได้ให้
เออ
เดี๋ยวดูขึ้นหรอ จะไปได้ไกลจุ่มแล้ว
เอ๊ะ
ทำบ้านต่อ เดี๋ยวที่จะทำให้ดีให้เดี๋ยวตู้เพื่อตัวตู้ ที่จะที่ตื่น
อืม
เรียนกันหรอ แค่คิดบำรุง ที่เยอะ ที่เด็กมาถึงเยอะ แค่เราแค่แค่ไล่จับดู บนวัด เราที่เราเรียนที่เป็นนะ
ถ้ามันที่มันเนาะ
เย็นเย็น
จ้าจ้าจ้า
อืม
ที่อะไรที่ต้นเดือนนะจ๊ะ อันนั้นที่ เออ ที่ต้นน่ะที่จ้าเรียนที่จ้า จะเล่นกับที่ที่ตัวนี้ ขึ้นมาได้เรื่องเงาะขึ้น เรื่องวัดน้ำเงาะแล้ว
เจ้า
คือต้องคือ